มาครับเพื่อนๆตำแตงนะครับใส่วุ้นเส้น ใส่กุ้ง ใส่ลูกชิ้นพี่น้องนะครับ แล้วก็ใส่ ไส้กรอก อือหือ อืม นะครับกุ้ง ตำแตงใส่วุ้นเส้น ใส่ลูกชิ้นใส่กุ้ง อือหือแซ่บๆเหมือนกันครับ อืม ใส่หมูยอ อือหือรวมมิตร แซ่บๆเหมือนกันครับ โอ้ แซ่บ กุ้งตัวใหญ่ อืม อืม ลูกชิ้น อืม